สวัสดีครับ มื้อนี้สิพามาเที่ยวถ้ำดินเพียง อยู่หนองคายครับ ย่างลงบันไดมาก็สิมาพ้อพระประธานองค์ใหญ่สีทอง งามครับ ก็อยู่ที่แถวบริเวณนี่ละทางลงถ้ำนี่ล่ะ ก็สิมีศาลพ่อปู่แม่ย่านาคราช ไปให้กราบไหว้ขอพร เวลาลอดถ้ำให้ปลอดภัย คือสิขอพรหยังก็ว่าไป <laughs> มีนักท่องเที่ยวทีมหนึ่งกำลังลงมา นี่ก็สิเป็นปากถ้ำ ก็สิย่างลงไปในถ้ำนี่แหละครับ ถ้ำดินเพียง ก็สิย่างลงบันไดลงไปเนี่ยครับ มันก็สิตรงช่วงเขาก็สิโพงบ่ใหญ่ดอกครับ ก็สิย่างลงไปเบิ่ง ก็รอคนมาหลายๆเพิ่นจั่งสิพาเดินทางไป คนน้อยเพิ่นก็สิบ่พาไปปานใด รอคนมานักท่องเที่ยวมารวมกันหลายๆ จั่งเดินทางลงไปทีเดียว ลงไปข้างในก็สิเป็นโพรงใหญ่อยู่หรอกครับ ก็สิมีไฟสว่างอยู่ ผู้ใดบ่เข้าถ้ำก็มาหาย่างเบิ่งหรือมากราบไหว้พ่อปู่แม่ย่าบริเวณนี่ล่ะครับ นี่ก็เป็นปากถ้ำ คันบ่เข้าถ้ำก็ย่างหาชมหรือกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบริเวณนี้ก็ได้ครับ หรือย่างเซลฟี่ถ่ายนั่นถ่ายนี่ไป ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกว่าได้มาครั้งหนึ่งเพิ่นว่ามาครับ มาเที่ยวถ้ำดินเพียง หม้องนี้เพิ่นก็สิเขียนว่า เมืองนครบาดาล วัดส่งเสริมท่องเที่ยวเชิงธรรมะ
Okay.
มาครับ เที่ยว ออกจากจุดนี้ก็สิพาย่างขึ้นบันไดไปเรื่อยๆ ไปพ้อเจดีย์สวยงาม ทางนี้ก็สิเป็นทางปล่องขึ้นถ้ำครับ ก็สิมีรูปปั้นนั่นปั้นนี่ไว้หลาย นี่ล่ะปล่องขึ้นถ้ำครับ มีบันได อันนี้เพิ่นก็กำลังสิเฮ็ดเจดีย์คือจั่งซั้นล่ะ เฮ็ดหลายเพิ่นสิทับเฮ็ดทรงเจดีย์จั่งซั้นล่ะ บันไดเพิ่นก็สิมีพญานาค จุดนี้ก็สิเป็นศาลาขึ้นไปก็สิมีพญานาคสองตัวอยู่หม้องทางขึ้นมาครับมาเที่ยว ถ้ำดินเพียง มาครับ วิวทิวทัศน์ก็งาม มีแต่พญานาคว่าซั่นเถาะ ไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อ สวัสดีครับ